ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง ความฝันนั้นพร้อมกันเคลื่อนไปเส้นทางนี้
เขามากก็ตายโดด โอ้ อวยมาผิดดิอวยไป โอ้โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ย นี่ ป้าใจดีเลย สบายดีทุกคนทักทายสบายดีเด้อนี่ก็มาพอกันกับสองสาว
สบายดี
ในดิบอ่ะหอดเลย
สันหนึ่ง
โอ้ยหอดไว้เถอะมื้อนี้สองสาวสิพากัน มายางห่างทุกคน เมื่อคืนนี้อันจับปูนอนนำน้องรัด
เพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออว่าอุ่นห้อง
แม่ว่าอุ่นห้องเด้เพราะว่าคำแซงก็เดินทางไปเวียงจันทน์แล้วเนาะ
แม่ แม่แล้วก็ห้องพวกอันนั้นก็ ง่ายออกก็เลยเหลือแต่ห้องน้องรัด
แม่น ย่านว่าคันบ่มานอนนำย่าน NongLat นอนไห้หั้นนะ
เออ
จักหน่อยก็สิยากอีกกลางค่ำกลางคืนโทรหากัน
บ่ บ่แม่นไห้อันย้อนคิดฮอดไห้ย้านบี
ไห้ <laughs>
เออหาอันนี้เฮากินปิดแล้วเนาะ
ปิดแหละ ร้านอิหยังวะ
ซากุระบ่
เออเออซากุระปิดแหละ
เขาไปเปิดอยู่ไสดิ
แซ่บใด
เออมันแบบ
ร้านอ้ายบุญมีมาเขาพาเรามากินเนาะ
แม่นอาหารมันสดเด้ บัดละหมายเออสิเฮาไปกินไสเด้บัดนี้
ไปฮิโนกิก็ได้ฮิโนกิก็มี
ฮิโนกิ
อยู่แคมป์ของหั้นดิ
แม่นอาหารไอ้ทรายฝ่าหันบ่จักเนาะตัวละเปิดใหม่
บ่
มันเป็นบุฟเฟ่ต์บ่
บ่มันเป็นแบบ à la carte
โอ้
เยอะ เดี๋ยวนี้มีศอกมีซับเนาะเฮ้ยเนาะ
เออเออ
à la carte à la carte นะโอ้งามเลย
อยากได้ สลิปใหม่เด้อเฮ้ย เพิ่นนี่ว่าซื้อสลิปเด็กน้อยไปใส่คือเขา
เออเขาสิมากินโซเหือเนาะ
เอาตัวอันน่ะฮิตนี่ มุมได้วะ เอามุมพัดลมนะ เออมุมให้ก็ได้ให้เขาปีนพัดลมให้ มากินอาหารเก่าอาหารเดิมทุกคน มื้อนี้อัน สปูว่าสิพาไปกินอยู่อันนะ เอียก็มีกะทิ
เออเขาปิดก่อน
ไปหอนเลยหานเขาปีดทุกคนเอ้ย โอซาพากันเกิดหาเมโน
มีถ้วยหน่อยอยู่
น้อยสุดเป็นสิบพันตัวนี้มันถ้วยกลางจ้ะ
เออ ลองเอาตัวสีพันบอก
เขาลองกินถ้วยหน่อยว่าเขาสิกินเบิดจักถ้วย
เออ เอา
เออเอาจะเกิดสิบแถมหนึ่งเลยจ้ะยี่สิบแถมหนึ่ง
ถ้าสั่งที่ละหาก็ได้บอก
โดยได้ได้
เออเอามาหาก่อนเนาะ
โดยเอามาหา
ขนมมันมีบ่ ขนมถ้วย
โดยโดย
มีบ่เออแล้วก็
เครื่องดื่มได้เจ้าสั่งเลย
น้ำเปล่าเอาอย่างเฮ้ย
โอเคค่ะ
โอ้ขออาสามากๆซะซะ
โดย
อืม
เอาน้ำกระเจี๊ยบนะเนี่ยเรื่อง
อ่ากินน้ำกระจอกกระเจี๊ยบอีกเนาะเฮ้ย
น้ำกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเฮ้ย
ปลาแดงมากินน้ำหวานอยู่เลย
เอาสองสาวเข้ากันอันนั้นดีแบบ
นี่นะ เออ เห็นมันสดชื่นนะสาววะนี่นะ
อืมให้มันซื่อๆ เอ๊ะ
เอ้าเขาหายไปแซ่เลยเฮ้ย
ใหญ่ไปข้างหน้าคนนี้
หายไปเลย
อืม
โอ้ ผู้ที่ใหญ่ผู้ที่ครบเลยเนาะค้างนั่นค้างนี่แล้วก็ทางหน้า เพราะว่าคนเที่ยวช่วงนี้น้อยเนาะ
อืม
แต่ว่าคนค้าขายหันก็ได้เศรษฐกิจแบบ ส่วนได้เขาจะไปหาเหล้าหาเบียร์เนาะ ไปดินไปหัวแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปหรอกขี้คร้าน ขี้คร้านขี้คร้านได้ไปหานั่นนะบ่คือแต่ก่อน
แม่นเขายังบ่มักไป
อืม
เดี๋ยวเรา
แค่เลือกได้กินในห้องเนาะมันจังอันนี้ได้เว้าได้แซวกัน
เออ
ได้
หาก๋วยเตี๋ยวเหือมาซะเขาจะสิถ่ายให้เบิ่งอย่างติดลิขสิทธิ์เพลง
เออ <laughs> เนาะ มาเลย
ว้าว
เอานมถ้วยก่อน อันนี้มากมากเลยทุกคนติดใจขนมถ้วยฝั่งไทย เป็นสูตรของฝั่งไทยเลยนะ แซ่บ
ไปกินข้าวก่อนค่ะก่อน
มากินแล้วเบิ่งนะอืม อืมมาแล้ว
คนละหาสวยเนาะเนาะ
เออ เบิ่งก่อนแล้วสิกินได้หลายส่ำใดฮะก็ย่านซองถ้วยนี่ก็อิ่มแล้วบ่จักนี่ทุกคน มาเลยเนาะ
มันสิบแถมหนึ่งได้
เออ แล้วก็บ่ใส่อันแบบว่า หกแถมหนึ่งเนาะ หรือว่าห้าแถมหนึ่งคือว่าได้มันอันนี้เนาะ ถ้วยละสิบบาท เอ้ยสิบพัน <laughs> ถ้าอยู่ไทยก็ประมาณอ่าสิบ เจ็ดบาทเนาะ สิบห้าบาทด้วยเพราะว่าเรทเงินมันขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ แม่นป๊อดมาใส่หลายแต่พริก
เขากินอะไร
ขอยย้านอีเบิ่งหูตั้งอยู่เว้ย
เขากินอะไรเขามักใส่น้ำส้มแล้วก็กับอันนี้
อืมเออน้ำส้มนี่มักอยู่แต่ว่า เผ็ดนี่บ่ไหวบ่ไหว มักเผ็ด นี่มันก็สิมีเสียงเพลงดังแหน่เด้อทุกคน
ตัวแรกแห่งมานะคะ
อืมปานอ่ะซิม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 พวมเพลงบ่ทันขึ้น
เห็นนะ
เออเฮ้ยคำน้อยๆนะบัดกินอยู่เฮือนอะนะ
มุม
เย้ อืม จั่งใดแซ่บอยู่
ก็
เอ้ เอาเบิ่งถ้วยนี้สิได้จักคำ
ถ้าขอกินอีนี้ก็สองคำ
อืม <laughs> คำเดียวสบ่จัก คำที่สองประมาณสิได้อยู่ อ่าอีกจักคำวะ อืมผู้บ่าวเว้ย <laughs> ประมาณสิได้อยู่
สามสี่คำ
อืมสี่คำหาทั้งลูกศิษย์เนาะ เออแซ่บเนาะ ดูนะ
แบบ
อืม สองอีกเลยค่ะ นี่ สี่คำเลยเด้ค่ะ หาคำพอดี คำละสองพัน ก็พอกินอยู่ได้ถ้วยสิบพันเนาะนี่ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เรทเงินมันมันเฟ้อ เงินบาทขึ้นนี่แหละ คันอยู่บ้านเราแต่ก่อนก็ถ้วยละพันเนาะ แต่ข้าวนิ่งหน่อยนะถ้วยละพันก็ใหญ่ๆพุ่นใด ไอ้นี่หัน ถ้วยห้าร้อยมั้ง ถ้าเทียบใส่ข้าวตะกี้หันทุกคน โอเคเดี๋ยวน้องดาสิขออนุญาตกินก่อนทุกคนได้เบิ่งว่าเราสิกินเบิดจักถ้วย นี่ทุกคน หาเอาซะ อ่า ต่อด้วยของหวานทุกคน ขนมถ้วย อืมกินมาได้ก็แซ่บปานนั้น
ค่ะ
ป้าซาปูกินผู้เดียวสี่ถ้วยพี่น้อง กินหลายแต่เฮ้ยอันนี้เพิ่นอยากสั่งมาอีกเลยน้องดัดกินน้ำเพิ่นวันไหนนี่ แน่น <laughs> คนอีกตัวน้อยๆกินหลายแท้
แล้วก็สิรู้ว่าข้อยกินหลาย
เห็นหน่อยๆจังซี่คันผู้ใดรับเลี้ยงหั่นทุกข์โลดนะ <laughs> กินหลายโพด
ให้เลี้ยงไว้สมัครมา
เออ ผู้ใดกล้าว่าสิเลี้ยงสิเลี้ยงรอดก็ทักมาเด้อกล้าว่าเลี้ยงบ่รอดก็บ่ต้องทัก <laughs> อืม ขนมถ้วย มันมันละมุนน่ะ มากินแต่ละเทื่อหั่นผู้เดียวหั่นเบิดสี่ อันนี้นะ
กินมาของเรา
อยู่ไทยนั่นจักบาทบ่สิบบาทเนาะ ถ้วยหนึ่งอยู่บ้านเฮาอั่นห้าพัน ประมาณแปดบาท ห้าพัน เออ เสียดายแต่ถ้วยมันน้อยเนาะ เอ้าอย่าให้มันถ้วยใหญ่ๆนะก็คือบ่เฮ็ดถ้วยใหญ่ๆซะนี่
มันถ้วยในก็บ่แซ่บอีก
เนาะ
อืม
มันจะ สัดส่วนมันผสมกันเนาะ บูเบาคือหุ่นห่างกาย <laughs> สัดส่วนแล้วซั่น
อีนี้นี่เด้
อืม
เนี่ย
อืม
ถ้าทุกคนเห็นร้านมันก็สิแบบอันหนึงร้ายก่อนอันหนึงอันนี้มันสิบ่แซ่บ
เนาะ เอ อ ตักกินมันก็บ่แซ่บอีกเนาะ
แม่นถามว่าเฮ็ดเป็นบ่ฮึ
อืมกินอย่างเดียว
เดาล้วน
มันออกจากความรู้สึกบ่อืม แซ่บเนาะ
ๆแซ่บตามเนาะ
อืม ไปให้ทุกคนเนี่ยเรากินแล้วก็สิไปย่างเลาะห้างก่อนเนาะแต่ก็จังว่ากันเนาะเดี๋ยวสองคนไอ้ต่อยทุกคนเอ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคนเบิ่ง NongLat จัดขนมสามถ้วย
ทำอีว่าสีฟ้าคือกันแต่ว่ามันมีถ้วยเปล่าที่เขางอก
แม่นเขาอันนั้นงุ่มมาเปิดออกฮะจ๊ะเอ๋ มาเบิ่งกันว่าเฮาสิเช็กบิลเบิดเท่าใดเนาะ
ปวดหลังเด้
อันนี้ถ้วยละสิบโอ้ยเกือบอีกแล้วทุกคน ถึงกระเพาะเออบ่แพง อิ่มอยู่เด้อถ้วยน้อยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจ่ายก่อนเนาะโอ้ <laughs> เจ๋ถอยใหม่บ่
แม่นถอยเคสไปก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวโทรศัพท์มันมีเงินซื้อ
คิดว่าสิว่าออกสิบเจ็ด
บ่มีเงิน
อืม เจ๊ปูเนาะทุกคนตอนนี้หากนมาอะนะมาเปลี่ยนอะไรโทรศัพท์ มันเปื้อนแห้งได้ไปบุแต่ขี้ตมเนาะเรายังมีกันแตกอิหยังอยู่เลยตอนซื้อโปรเดือนนี้บ่มีโปรสงกรานต์บ่มี
สงกรานต์บ่
สงกรานต์บ่มีบ่
ถ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อน่าจะมีโปรอีก
ถ้าเบิ่งอีกเทื่อมาหาอันนั้นจอบแต่โปรได้ช่วงช่วงนี้กรอบใช้คุ้มอยู่ทุกคนอันมาติดฟิล์มให้ตัวเจลอยู่ห้างเราในห้างแฟนซิปซื้อห้างอิหยังเกาะ
เจคอม
เจ็ดคอม
เจคอม
หมู่ข้อยไปถามอันติดอยู่ไสแหละอยู่แถวตลาดดาวเรืองติดฟิล์มกับอันนี้ถามว่าห้าแสนปลายเพิ่นว่าฟิล์มให้โนเจลกับกันแตกอยู่ห้างเรานี่บ่แพงเต็มมันมีเต็มกับทางข้างนำ
แม่น
แสนหนึ่งบ่ตัวอันนี้
อันนี้เกี่ยว
อืม
อาจจะเจอแสนหนึ่ง
เออยังราคาเก่าเนาะ iPhone สิบเจ็ดราคาเดียวกันบ่
แม่นสิบเจ็ดก็ราคาเดียว
เออ เดี๋ยวสิให้หมู่มาติดอยู่นี่เพิ่นหากะได้โทรศัพท์ใหม่เดี๋ยวเพิ่นอยากติดคือเฮาฮะ
เคสแบบข่อยหั้นก็มีแต่ของเจ้าสิบหกตัวนี้
จ้ะมัน
นี่นี่นี่
บ่แม่นตัวสองแสนพุ่นเฮ้ย
มันหนาแบบนี้เลยมันนี่เป็นของมัน
มีบ่เอาเอาไปคันตัวสองแสนนี่บ่มีเด้อทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ติดหนี้เขาได้ ใช่
นี่เด้นี่สิบหก Pro Max นี่
เออเอามาเบิ่งซะ
นี่เอาบ่ ข้อยสิเป็นข้อยสิย้ายมาเป็นพนักงานแล้วเด้นี่สิบหก
เออ ถามแล้วติบ่อันนี้อีกบ่
หักอีกแล้ว
อ่าเด้
สิบหก Pro Max แม่นบ่ โดย เด้
สีบัวเอ้ย
หก Pro Max สีบัว มีสีแต่สีบัว โดย
ตัวนี้อิหยัง
ตัวนี้สิบห้า Pro Max
อ่ะ
เพราะว่ามันจะอยู่ปนกันแล้วก็ต้องอยู่
เอาสีบัวบ่
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเออเฮ้ย
เอาสีบัวก็ได้
ก็มีแต่สีบัว
อุ้ย อืมเอาตัวนี้ซะ
จะสิเอาสี จะเอาสีเขียวมันก็บ่ได้เลยเอาตัวนี้
เออ เรียนเอาตัวนี้
เอาตัวนี้
ตัวนั้นมันเดือมลายเยอะเข้าใจเด้อเฮ้ยโอ้อยู่ในซอกในเดือบก็หาพอเนาะ
ก็คือว่าเป็นพนักงานได้นี่ ขนาดอันนี้แล้วนี่
เออ
ต้องให้ไปสืบเรื่องเล่าได้เลย
ขนาดมันอันนั้นพนักงานด้วยนะ
ไม่รู้ว่าบ่มีเนาะ
ฮะ
เสียของ
แล้วว่าแล้วยังหาพนักงานอยู่ได้
หาพนักงานอยู่บ่เขาสิมาสมัคร
มาบ่
เขาสิมาสมัคร เอาเท่าไหร่สมัครเลย
นี่ เด
เท่าไหร่ที่หกเลย
้ เด
ดี้
ฮะแม่
เงินเดือนเริ่มต้นเท่าไหร่
จ้างใหม่มาแล้ว
พอดีเลยนะ
เงินเดือนเริ่มต้นเท่าไหร่ พอฟังแล้วขอสิมาเฮ็ด้นำ
เด คนงามห้าล้านคนบ่งาม สองล้าน
แต่เขาต้องได้หาล้าน
เบิ่งก่อนแล้ว
สองล้านเนาะ
แล้วคิดใหม่ก่อนแล้วว่าเอาผู้ใหม่ซะแล้วว่า นี่ ติดนี่ติดทนเลย อันนี้ตั้งแต่ มาติดตั้งแต่ ปีที่แล้ว
เออขอที่กัน
ทนได้ เพราะว่าบ่ได้คอยแกะ <laughs> นี่แหละทุกคนเดี๋ยวเราอันนี้ แล้วก็เราก็สิไป ขึ้นชั้นสองนี่บ่ เนาะของเพลงจักหน่อยเนาะ
อืมนี่สวยเยอะเคสกู
เย้ เจ็ดคือ สลิปคูอยู่บ่
บ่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 เอาได้
สลิปคนละแบบบางคนแบบเรียบๆหรูๆ
อืมใส่แบบไหลคอ
ของเราแบบมีขอบเอ้า
ไหลคอออกก่อน
เพราะว่าใส่บ่ได้เลยนะขอบมันปิด
อืม
ผลใหญ่โพดและทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยเจอกัน
อืม ได้ใส่อยู่คุมคอนทัวร์
คือได้ปู บ่
ตัดถิ่นซะ เพราะเราเลยใส่เวลาทาครีม
มีแต่อัน มักตีกับมักซีดจับให้มันจั่งใส่ ข้อยใส่มันเด่นว่ายจำในจออย่างเดียวเลย บ่ค่อยได้ถ่ายติดแต่ซีรีส์จีนเลยทุกคนเลย ไปทุกคนผู้ใดสนใจอ่ะมาเบิ่งได้เด้อของอยู่หาดอก
บางทีอาจจะเป็นซาวปูอยู่นี่
ราคาพอฟังเนาะเยอะเออไปอย่าพอซาปูมาพี่เด้อ
เชื่อเป็นพนักงาน แต่ว่าเขาสามารถติดอันนี้คือสิบ่ได้ตาเขาสิมาเข้าหากัน เล่งแล้วเล่งอีก
เสีย มาเฮ็ดได้เดือนหนึ่งเสียแสงตาบ่จักเนาะใส่สมาธิหลาย
เออ เสียเส้นตาใส่อันนี้ลายเล่งลายเด้ให้มันดี
เออ ใส่แว่นเด้บัดนี้ แม่เฒ่าได้เอิ้นแล้วบัดนี้บ่เห็นหุ่งเด้ เอาเลยทุกคนเดี๋ยวเราติดแล้วก็สิไปขึ้นชั้นสองเนาะ ห้องสองว่างเบิ่งเบิ่งเวลาก่อนทุกคน เราจะมาพากันเขาแต่ หกนาทีบ่โอ้ จวนอยู่เฮ้ย บ่ได้ <laughs> ห้องว่างมีอยู่แต่ว่าบ่เข้า ถ้าห้องนี้ มันแจ้งกว่าหมู่เนาะ เขาน่าจะเฮ็ดห้องสีเหลืองสองห้องเนาะ เออหาสิบหกนาทีก็ประมาณ สี่ ประมาณสี่เพลง โอ้ มากับ
นี่ถ้าขอขับรถ
อุ้ย คือ
ถ้าขอขับรถเป็นอย่างถ้าขอมีรถ
เออ เยอะชาวเกียนนี่ติ อุ้ยตื่นอะไรแล้ว ที่ไหนโอ้
ยังมีซะเขาสิว่า
เนี่ย เออ
ถ้าสิขับรถแบบนี้ก็ยังมีซะ
เดี๋ยวเขาหาอันห้องอันนี้ก่อนเนาะทุกคนห้องหกโอ้ห้องสอง เขายังสิบห้านาที เรือของเขาในหนึ่งทุกคน แต่โอ้โอ้โอ้ลดความตายจ่อย
ขนาดจะขี่รถน้ำข่อย
เออ
อยากขึ้นรถน้ำข่อย
แม่โดนตำรวจมาเลยค่ะผู้ไปหอดผู้ บ่เห็นเลย
ขนาดจะขี่รถน้ำข่อย
มันแย่งอยู่แล้วนี่เฮ้ย ยังเดือนหนึ่งยังหนึ่งนาทีบ่ เดือนอันนั้นเขาอันนี้น้อยหนึ่งทุกคนให้ได้ได้ได้มาได้ เออมันมีเกียร์น้ำสะพอว่า ตายแล้วนะขั้นอันไพ่ขี่รถนะพวกเขา ตายอย่างเดียวมันมีคำว่าหลอด
ว่าเลย
เบิดแล้ว เรือเขาดินน้อยหนึ่ง เขามาก็ตายโดด โอ้ อวยมาผิดดิอวยไป โอ้ย เบิดกันเบน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ย นะ โอ้ยประตูจะดอยยังไปได้เซยอยู่ อ้าวอ้าวโอ้โอ้ย ส่งหลอดอยู่บ่
โอ้ยงงเว้ยไม่รถละ
โอ้ย อ้าวอ้าวโอ้ โอ้ เสียมเสียนอ่ะโอ้ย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  ตายกูตายอยู่ก็จิวาย มันบ่เห็นทาง
เออมันมั่วเว้ย
มันทางนอนสินะ อินอันหลังจากที่อันขับรถแล้ว ดีใจบ่ ดีใจ ทำทางเก็บอาการเนาะ
นี่เราคงยิ้มไม่ได้นะ
เมื่อเข้ามาห้องเพียงจะ หาห้องพิเศษเพราะว่าหลายห้องก็ว่างแต่ถ้าบอกเขา หาห้องสีเหลืองอย่างเดียว
ของที่เลือกแสงงามอันนี้แบบแสงแบบเอ็ดคือพีตานี่นี่เขาไปในเหนียวบ่ได้บ่ได้
เออ พี่ตอนนี้ก็พี่อะไรพี่กระสือ
เนี่ยเออเนื้
เออ ห้องบ่เป็นเหรอเฮ้ยเพลงภาษา
เป็นจะสำนักแหละ
เออสอนฮุบบ่ เอาแล้วคือบ่ออก
เอื่อยหาอยู่ได้ไหม
เออให้เราให้โอกาสเราเก็บเครื่องเก็บของก่อน ไปบัดนี้เฮาเข้าต่อทุกคน โอ้ก็สิบ่มักปานใดเนาะ เอ้อได้ของเอื้อยละอีหลาบ่ โอ้ยตายเลยค่าคน ค่าคน
เป็นของข้า
ล็อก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 
เคยรักใจ งา
ติดลิขสิทธิ์เลย <laughs> ของไร
ขอโทษขอโทษ
ติดคำพ่อ นี่ห้องเก่าห้องเดิมเฮาทุกคน
เอ้า
ขั้นห้องห้องอื่นอันนั้น
ใส่หัวใหม่มันก่อนตีอย่าขอเสียบเด้อ เดินมาสิเวลาไปก่อน
เออก็ใส่ไม้ก่อนจ้ะ กำเดียนจนอุ่นจนหอนจักสิซ้ำได้และความว่าถา
กรู
จู ใส่นกคุมดีนกคุมดีบินเขาไปเตอร์เหรอ
กดได้
ไปทุกคนเดี๋ยวเฮาขออนุญาต
ใส่ใส่จะได้ล่ะ
โอ้ย
ดูดู
โป้เสียง
เดี๋ยวมีองค์กลือลูก
โอ้ย เสียงหมาแบบเมื่อคืน
มห้องก็ยากมห้องก็ยาก
เสียงหมาแบบเมื่อคืนโอ้คือแน่เลย
ไอไอ
มาทุกคน
เปิดลำโพงเปิดลำโพงค่ะ
มิวสิกวิดีโอ
เปิดเบิร์กดเกลือเขาดิ กดเกลือใส่แล้วนะ
ผู้ปดแล้วก็เกือบเป็นมันมิน
ใส่บอกว่าฮักตั้งแต่น้องใส่บอกว่ามีแค่เฮาสองสุดท้ายไปดึงผู้ใดเข้ามาในห่วงหัวใจของสองเฮา เอาเอาต้องยังไงคนไหนมันยังหอนคิดทอนเมื่อตอนคู่เคียงกันกันทุกเศร้าขึ้นมาอีกนานทุกวันเดี๋ยวนี้นะหันไปบอกเห็นไหม แหงว่าสิลุกจากบ่อนออกจากห้องนอนยังเฮ็ดบ่ได้โอ้ยนอนเลยใจลายหูบ่ โอ้ย ตัวอักษรหนังสือที่เขาเธอไว้เพื่อยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่านใจฉันอยากเรียนรู้ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองบทกวีที่ไม่คล้องจองแม้จะนานเท่าไร ก็เต็มใจจะรักกันอ่านอยากใกล้เธอนานนานหนึ่งบทความที่ค้างเอาไว้แสนนานจนลืมอ่านไป ฉันจำเป็นได้ยินเธอหัวใจฉันอ่อน
โอ้ยงานจะได้ก่อน
จึงอยากเจอเธอ รักคิดถึงทุกครา แอบโทรหาอ้าย หน้ามัน สุดท้ายของเฮา ลบเบอร์ทิมซาอย่าโทรหาแม้ว่าคิดฮอด ดับไฟหาเขาให้มอง ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลม ทางและที่
เมื่อเมื่อเมื่อเจ็ดโมงเลยเฮ้ย
ทุกคนตอนนี้เพลงเฮากับว่าสมุกเลยเนาะป้านหอมคือว่าคืออะไรไข่ย่อย
โอ้เศร้าเศร้าเศร้า
จนตาย
ใส่เสียงใส่
เนี่ยนี่กินหน้ามักนาวคักๆเลยเล่นห้องแบบจะต้นโตมือแขนขาสั่น ห้องโพดห้องโพดเลย
เอ้ย
เอาคนมาสามคนก็พอกันหอกันใหม่หนึ่งที่สองกันเบิ่งแล้วหันมาก็สหน่อย
แมน
อยากกันห้องเฮ้ยแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งเนาะ มาต้องห้องหนึ่งสองคนนะจังสิแบบพอกันห้อง คันมาผู้เดียวบ่ได้อีกเงา
เงาเลยเจ้าเฮ้ย
ไปทุกคน
ไปเมื่อเมื่อ
เอากสิได้เมื่อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้แน่ที่สำคัญอย่าลืมมาโฆษณาด้วยทุกคนขอเสียงลงอยู่เนี่ยเปล่งเสียงขนาดนี้
ห้องแท้ตั้งแต่เพลงเปิดทำอีเจ้าอีหยังเอาเพลง
เออนี่แต่สูงที่สูง
สูงขึ้นมาบัดเดียวเลยโลก
เอามันใจหอนใหญ่ๆมาเลย โอเคทุกคนทางสภากันกลับเลยค่ะกดไลค์กดแชร์เด้อบ๊ายบาย อ่ะ
เอา